ถอดก่อนเกิดมันคือแท้นี่บ่เฮ้ใครเกิดบ่ลูกอ่ะป้าใส่ไหมใส่ชุดเถอะนะ
นี่นี่
นี่นี่นอน
ปีกเนา
มานึกปีน้องเงิน
แซวสวัสดีสวัสดีลูกละสวัสดีป้าลุงละ
สวัสดีป้าลุงน่ะ
สวัสดีละสวัสดี
พอสบายดีค่ะเพราะว่าหยัง เห็นลุงเด้
จะเอ
นิ่ง
ก็คือว่าปานลูกนกเข้าเนาะเวลาเห็นลูกแล้วนั่นน่ะเห็นลูกนั่นน่ะลูกเอ้ยอ่าตาสวดลูกโลอยู่ที่ตีงก็ตีงบ่ได้สิปากก็ปากบ่เป็น
แม่นบ่ลูกล่ะเอาไปแล้วแม่แล้วบัดนี้
โอ้ยลูกพ่อใหญ่ลี
อ่า
ปานลูกนกเข้ามาที่นี่
สุดท้ายสบายดีเด้อป้าลุงเด้อผมมาพอกันอีกแล้วก็สร้างไว้น้องนี่นี่
หยิบในอีกแล้ว หยิบในเลย
มันอยู่ในรถวันนี้นะวันนี้ไปใช้ลูกลุงพาไปใช้บ่นี่
ไปก็ไปกันจิลูก
ไปใช้ไปกันบ่
ลุงพาเลาะบ่
ลุงพาเลาะมื้อนี้บ่
ลุงว่ามื้ออื่นน่ะลุงสิขึ้นไปเซโปนเด้
อ่าลุงขึ้นเซ
เอา
อ
ปูนแล้ว
ขึ้นอีกแล้ว
เพราะว่าหยังเพราะว่าอยู่ไปมันก็สิแหละคือพี่คือน้องกันนี่แหละ
เห็นเนาะ
เออเนาะขึ้นไปเซโปนก็
มีงานบ่
อ่าไป เออมีงานแล้วมื้อนี้เพิ่นยกเฮือนก็ยังบ่ได้บ่ได้อันนี้เลย
บ่มี อืม
รถมาแล้ว
รถบ่แล้ว
รถหากันแล้ว
โดย
เอาไปเอาแล้วกะเอาเขามาเอาอยู่ดีไปเลยได้จีนะ
ไป
เบิด
ไปให้ปวกมาเก่ง
หาเห็ดปวกมาแกงมันไปหาอยู่ป่าฮะไปหาอยู่ตลาด
เอ่อไปเอารถไปรถเอารถออกมาจากอันอันอู่ซ่อมรถอ่าแล้วก็ไปล้างรถแล้วก็กลับมารับอ่าแม่น้องนี่นี่น้องยูริรับนี่นี่
นี่นี่นอนน่ะ
จะ น้องบุญมี
เนาะ
อ่าน้องมน
เฮ้ย
หลายนางหลายหลายน้องนางนะเที่ยวนี้นะ
หลานเนาะเอาเวิด
นาง
แม่มาอยู่
ล้านเลยบ่
แม่มาลูกอ่ะน้องนางมาได้บ่ลูกบ่
หลายน้องนางนะมานี่นะเนาะ
เออนี่เด้นางน้องน้องนางนุ่นคำเด้
น้องนางนุ่น
แม่นแล้วไปอายุโรงเรียนให้เด้อ
โรงเรียนบ่เออ
แม่
เรียน
เออเออ
ป้าบ่ได้น้องนางตัวนะ
พี่เลี้ยงตัวเนาะ
พี่เลี้ยง
เรียนอยู่มอใดแล้วล่ะปีนี้
มสี่บ่
มาหามาหา
มห้าบ่
มห้า
มห้าเนาะ
แม่นให้อีกสองปีก็จบนะ
จบมากับลูกหลานบ้านเฮาก็โอ้ยบ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สามบ้านเฮานี่แหละที่สามบ้านไหนเนาะ
แม่น
ดีเด้อย่างเนาะ
เรียนจบมาสิเฮ็ดนา
จบมาก็
งัวดุงัว
นะหา
แต่
คนที่ไปให้ไถนาเป็นลูกมันขยันเฮ็ดให้เฮ็ดนา
บ่มี เอาว่าบ่มีนะมื้อนี้
เอา
ฟังดูว่า
ตะกี้นะรุ่นรุ่นรุ่นลุงนี่
อืม
ผู้สาวคนไหนหน้าลายน่ะพ่อแม่มักน้ำ
บอก
ขี้ไล่ก็ยา
แม่นบ่
ขี้ไล่ก็อยากให้เอาเพราะว่าหน้าผู้สาวลายบ่อึดข้าวอึดน้ำเพิ่นแบ่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแบ่งให้ก็พอได้เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซั่นว่า
ชื่อมือได้จ้ะ
มารุ่นลูกรุ่นหลานซุมื้อนี้หน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหลายผู้บ่าวบ่ชอบบ่ไปใกล้มีแต่สิไปคอลูกเคยนะเพราะหยัง
เปลี่ยน เปลี่ยนคัก
เขาบ่อยากเฮ็ดให้เฮ็ดนะ
เปลี่ยนคักเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอ้าเขาคิดว่าโอ้ยบอกไงว่า บางคนว่าอ่ะไปหาเงินอยู่กรุงเทพอ่าสองสามเดือนกูจะเฮ็ดหน้าขายข้าวปีนึงเขาว่าลำบากอีกเขาว่า
เอาตะกี้หาเงินยังบ่ได้เลย
ดูนี่อยู่เจ้าบ่มีหน้าหลายว่ามันจะสิตอมบ่ลูกบ่
ว้าย
ตอม
เผลอบ่ได้แล้วอันนี้นะเผลอแน่นแม่นหายแวบหายแวบแล้วได้เขาเฮ็ด
ไปได้บ่ลูกล่ะปานนั้นนะว่าลูก
ไปไปกระจักทางเฮือนกับใครอยู่เลยบ่นำเลยเฮง
ยันพอยันพอดีเนาะไปไปทางไหนฮะวะ
เฮง เฮงนำเฮงเฮงไปแล้วนี่
เนี่ยบ่ลูก
เราอยู่
พอดีเจ้าสิว่าคิวคิวจู้กันอยู่ดอก
มื้อใดมื้อใดเราลงมาซะอีน่ะ
หมูแรง
บ่แรงบ่
อืมแดงฮอด
เออพอดีมีผู้ใหญ่อันท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาถามมาเรื่องเฮือนอีหยังน้องน้องอิหยังนะ
สาลีบ่
น้องสาลีว่าตกลงอ่าสิไปฮอดไสแบบใดลุงก็ตอบว่าลุงบ่ฮู้ลุงบ่ได้ลงไปนำอ่าทางบ่ลีกับบ่ยาวว่า
อืม
อืมอืม
อ่าเพราะว่าทางพุ่นเพิ่นอ่าแยกกันลงไปเฮ็ดเวียกว่าเพิ่นก็ว่าว่าเพิ่นอยากอ่า จังว่าเพิ่นอยากซอยหั้นแหละ แต่ว่าเราฟังเบิ่งผู้ใหญ่ทั้งเขาบ่ลีบ่ยาวก่อนการว่าเพิ่นซอยได้แล้วก็สิอ่ะไว้ซอยเขตอื่น แต่ว่าลุงก็แนะนำเพิ่นไปแล้วว่าให้มันแล้วนะมันบ่อยากแล้วหรอกเพราะว่ามันอ่าคือซุมื้อนี้ก็มันก็ต้องซอยกันหลายทางอะนะคนเล็กๆน้อยๆ
อืมละ
เดี๋ยวมันสิอันว่าสำเร็จ
บ่ได้เอาแต่บ่ได้เอาเด้อบอกป้ามนก็ได้ป้ามนน่ะออกข้างนอกอยู่
โอเค
เสียงอะนะอยู่ห้องหมอบ่เนาะ
เออ ประมุน ของหมอ
ไม่ต้องเปลวอันไหน
แม่น
อยู่หมออยู่หมอไหนน่ะ
เด้ นี่
หมอแล้วเอาไปสั่งสั่งบุ
ใส่สายสโลว์ใส่สาย
ลาวอินลาวลาวอินเตอร์บ่
ลาวจีนยังลาวอินยังอยู่สวรรค์พุ่นนะพ่อ
อ๋อลุงหมออันเกี่ยวกับภายในบ่
ดาวเวีย
แม่นแม่น
อ่าฮู้แล้วฮู้แล้วฮู้แล้ว
จะเป็นนะเวียเนาะ
มันไปเช่าหาล้านแน่ล่ะ
ใส่แล้วใส่น้ำเกลือ
ใช่เซ็งยังเพราะว่ามุด
เบิด 25ล้าน
แม่น
อ่า
โอ้โห
เพราะว่าเขาตรวจภายในมันแน่น
ไปบ่ได้มาน้ำเกลืออยู่เด้อ
แบบมันเป็นแห้งอะนะระยะที่สี่ที่ไหนเป็นบพวกน้ำน้ำบุดุชักอย่างนี่แหละ
อ๋ออ่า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 
ระยะที่สี่ว่ะ
เป็นระยะที่สี่
เดี๋ยว
แม่น
ระยะสุดท้ายตัวนี้
เลยโอเคโอเค
ยังที่หาแล้วว่าเฮ้ย
เนี่ย
เอาเนาะ
อ้าว
โอ้ยนะ
ว่าเช้าเป็นเฮิงแน่เหรอนี่นะกินชาอย่างก็พอได้พอเลื่อนเอาจักเท่านะลูก
เออเนาะ บ่กับบางเทื่อก็เฮากินก็การการที่เฮากินอ่าคือหน่อไม้หน่อหยังสินะบางเทื่อบัดกลับหน่อไม้บัดนอนนอด
เยอะเอาไว้เห็นเนาะ
บัดนอนตาบัดกินหั้นนะมันก็แบบว่า
ดูขายสระบ่อย
ไม่ค่ะ
เอ้ากูอยู่ตอนเฮาอยู่วะ
อันนี้มันเพิ่นมาขายสาดหรือเพิ่นมารับซื้อสาดอะ
ขายขาย
ขายบ่
เด็กเขานำก็มีจ้ะ
เออ
นักอุ้มนนำเลยเด้ออยู่ดีจ้ะก็บ่ปากจะค้าวในบ่ดุล่ะอันนี้เสียงลูกว่าไปแวะอยู่
อืม
งานกันเดินในเรื่อง
ในเรื่องนี้
แม่นบ่ลูกล่ะ
เราได้คอยไปกับลุงเรื่อยวะ
อืมแม่นน่าเสียงยังไม่ญาติเด้อเพิ่นน่ะ
<coughs> เอเชียบ่ได้ย้านบ่
บ่
อืมเหรอ
นิ่งมากเลย
แม้
เอ้ยกำลังไปเอาเลยอยู่หนาโรงเรียนบ่
แม้แต่อ่าแม้แต่ อันนี้พี่น้องเอ้ยมีมีสองคนที่แบบว่าลูกหลานในเฮือนที่เขาบ่ย้าน
เบลเบล
ลุง ไอ้เปลวกับไอ้เบล
อ้า ก็อยู่ตั้งแต่นอนจนใหญ่
บ่อันนั้นแบบว่าบ่อยู่น้อยจนใหญ่ก็ตามไม่สาวคือนี่นี่นี่ยังย้านนะ
นี่นี่ก็ยังเก่งพออยู่
ฮะ นี่นี่ก็คือแบบว่าลุงแบบเหลือตาใช่บาทเดียว ยังบ่ทันได้ปากเลย
ยังกอดอยู่ดีจังยานผมแปลกใจแล้วนะ
อันนี้แบบว่าอันนี้นี่เก่งเก่งดีแล้วคันแบบว่าที่จริงก็อยากให้ลูกหยอกเนี่ยลูกหยอกเนี่ยลูกลูกหยอกก็รู้สึกดีใจ
โอ้ ย
แต่ว่าบางเทื่อแบบว่าคันว่า อันนี้แบบ
สิอุ้มลูกนะอุ้มก็บอกเอ้ยเอ้ยดิ
อ่า เขาบ่ให้อุ้มแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยอีหยังวะ
หิเยอะได้ลูกก็ได้
เอาอีกแล้วปากเครื่องอีกแล้ว
เอาแล้ว
จะได้เงินเจ็ดแสนหนึ่ง
อ่า หอดโรงเรียนเอ็นนุ่นแล้ว
ซื้อเป็นแข้งกับเบิดแล้ว
ถามให้กันแน่ตัวนี้
ไปอีใส่
มันออกมาบ่ย่างอยู่บ่
กำลังออกเดี๋ยวอันเฮาเดี๋ยวเฮาถ่ายอยู่ทางเขาวัดโคงแหละ
เอ้า
บอออกนี่นะ
หน้าโรงเรียนดอก
หน้าโรงเรียนตัวนี้ย่างมารถตัวอยู่ใส่
เดี๋ยวเอาอยู่รถ <laughs> ให้อยู่รถดีแม่
นี่นะนี่นี่นะ
คันนี้บ่
เป็นคันหนึงนะคันหนึงเท่ากันหา
อืม
หารถบัดเอาเอาบ่จอดบ่ได้หรอกเบิ่งหน่อยแม่
แม่นรถ โอ้รถถอยรถถอย
โอ้คืออะไร เดี๋ยวเด้
แม่นจักโดนบ่สวัสดีป้าลุงนึกว่า
สวัสดีหารถมันหุ่นหวาน
แล้วลูกล่ะเน่นอนอยู่นี่นะลูก
จะเอ๊ะตื่นมาหาชี่นุ่นนุ่นไปโรงเรียนแล้ว
ต้องได้ดูอยู่ได้นี่บอกบ่ดื้อบ่เทิดได้แท้นี่บ่ลูกบ่
บ่
จะขักได้ติ
สิเด้อ
แหม
เอาเป็นคนหู้สิ
เออรู้ว่ามื้อนี้บ่
โดยสิรถมาเลยสิเอาขับไว้ให้เนาะ
ใหญ่จำติ
นักเรียนแต่แซวอยู่
นักเรียนกำลังจะข้ามถนนหนทางได้นี่
แม่นนะเรียนนิดหน่อยขับรถ
มันจะอยู่มไหนนะมมหาบ่ปีนี้นะ
แม่
บ่ปีหน้าคือมหก
ใช่แล้ว
อีกสองปีจบ
นุ่นคอกนี่บ่อนว่านั่นนะ
แต่
อืมได้รถได้เห็นได้ไหนบ่
อันรถเพิ่นเฮียบ่
อืม
จบเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น่าได้เฮ็ดคอกไว้เฮ็ดหยังเฮ้ยรถนักเรียนเพิ่นเฮีย
บ่บ่ได้มีใบรับผิดชอบบ่
บ่
หายแล้ว
ตายแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นอยากเก็บเงินแล้วเพิ่นสิเซารับผิดชอบอะ
เออรับผิดชอบเก็บเงินมื้อมื้อละ2,000ใช่บ่แต่ว่ารถรถเฮียนี่
รถเทียบบ่รับผิดชอบบ่
แต่ก่อนน่ะเพิ่นเก็บแล้วเปลี่ยนเปลี่ยน ผอ. เซาเก็บ เดี๋ยวเพิ่นก็มารับอะ
ยาดกเนาะกินลูกแต่หมองนี่แหละหมองผู้ช่วยบารมีเลย
ฮอดแล้วฮอด
เขา
เห็ดปวกโลเราได้ยินว่าโลแปดแสน
แล้ว เออ
แต่แซนก็บ่กล้ากินเนาะ
อืม
กินวันหนึ่งบินเลย
ขอชื่อดอกหนึ่งเมื่อจี้ตำเท่านั้นแหละ
เห็ดเพาะโลสี่แสนเนาะ
อืมมีในเห็ด
บ่กิน
มาวันนี้
พ่อก็มีได้
นะคันว่าปานนั้นก็บ่กินละเขาน้อยยัง
ตื่นแล้วนอนรับแล้วสาวน้อยเอา
อันนั้นได้แต่มันเนาะอืม
ว้ายผู้น้อยรับบ่น่ะ
รับแล้ว
น้อยรับ
เอ้า
นี่มันแข็งขนาดน่ะ
ผู้หนึ่งตื่นแล้วเป็นยังเป็นยังจ๋าที่รักจ๋า
ผู้นี้ตื่นบัด
จ๋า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 
มาให้แบบมาให้
อ่ารถลายเติบเนาะ
ไอ้สิให้ลูกเนาะ
นดลายแล้วน่ะ
อ๋อ ลายนี่รถมันเพราะว่าเขาเจ้ามาซื้อเครื่องซื้อของเลย
มันเหยียบโกยได้ทางหน้านะ
มิดอยู่บ่
เขาเอิ้นกลวย
มันกลัว
อ่า
กุย
อ่า
มิดบ่นุดมิดอยู่บ่นุด
โกยนี่คือโกยนี่คือแบบอ่าโกยเอาเงินเอาทอง
ไม่รู้
อันเอิ้นกลวยอันนี้นะ
เออ
กล้วยกล้วย
มันหนอดกับกู
เราคือบ่ทะลุไปฟังนั่นเลยเนาะเออเจ้าก็ได้ครับยับ
จะจะไปพุ่นบ่รถสิออก
โดยโดยโดยดุโดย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 
จุดเต็มมือเต็มสิบพันกีบ
เอา
ไปพุ่นบ่
จะไปจอดกันกลัวนะบ่าวเห็นว่า
อืมเราจะจอดนี่บ่
อะไรไอ้
ห้าพัน
อืมก็สิบพันเนาะให้ยังละบ่ให้ละคำแพงแม่ว่านางนำบ่อ้ายให้ละแม่ให้ละนอนบ่
จบใจ หายไปยันเฉียงยันโบ
อ่าดึงๆมาดึงเอาเอาเอาลูกหลานคำแพง
เป็นโบหาแล้วมั้งนะ
โอ้ยให้สิให้ให้สิให้สิให้พอจะให้อีสะ
ก็จะดีก็
โอ้ใจดีก็แล้ว
อ่าไปไปโอ้ยได้คันใหญ่แล้วมึงนี่
โอ้ยคันหน่อยมีเงินเติมน้ำมันอยู่บ่วะ
โอ้นี่สิ
วาสนา
แม่มาลูกเนาะ
มาคันอันนี้
อืม
อ๋อทุ
อยากได้อันนี้
เลนเลนคูเซอร์
อยู่
อื
อยู่
ม
อ่า
แม่ตัว
โคตร
คัน
นะพอ
งามเลยนะ
หนึ่ง อ่าสามสี่ล้านหกล้าน
ตาไปซื้อตุ๊กตาให้ลูกเจ้า
โดยสบายดีเด้อผมพี่น้องเบิดทุกคนบ่ได้ยังเบิ่งเอา
เออ เออ
อ่า
พัดบีบีไว้อยู่
เฮ็ดเฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้าก็งามๆดีกว่า
หนังงานดีกว่า ป่าของนิดเอาของนิดมาลูกตื่นแล้วข้างนั้นก่อนน่ะ
ได้เห็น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 
กี่คนมาเห็นบ่
ตามมัวอยู่
อืมขี้มัวตา
เอาอะไร น้ำแม่ได้บอก เอาเรียนเนาะ
อ้าเสียงนกในเสียงนก
เนี่ยมาเอาตัวนี้
ไปเหรอ
เอานั่นบ่ลูกบ่แม่นมามากบ่เอาตัวใด
เอานี่เหรอวะเอาตัวนี้พ่อ
อืม
ได้ตัวไหนตัวนี้เนาะ
ดามเอาบ่ลูก
เอาอย่างลูกเนาะใหญ่ก่อน
ไหนก่อน
เอาอย่างแล้วเนาะออกมาจากเอาแล้วเนาะ
เท่าไรได้สามสิบห้า
ของนิด
หมายเพียงอะโอ้ มานี่หนูกิจูห้องแซวแซวอยู่อ่า
มันก็เจอลังกา
ฮะ
กาละว่า
บ่แม่นกา
ยังค่ะ
เอิ้นนกอินทรีบ่
เออนกอินทรี
อีจุ
นกอีจู้อะไร
แต่ว่าลุงวันนกอีนกอีจู้ชุดนี้นะ
อีจุ
เออ
ไปปิ้งป่นนี่
ไอ้นี่นกยังสะพออยู่ไป
ไปหาในกินหาในกิน
หนูจู่จีคนก็ได้ใช่ไหมเนาะของอยู่ของกินเต็มอยู่เอิ้นมาตลาดนี่เนาะเฮ้ย
ไปทางไหน
เลาะไปผักหญ้าเดี๋ยวผักสดๆเห็นชายน้ำคือมีหลายแท้
ไม่ได้มา
มีมันมีแต่อันนี่แหละไข่มดแดง ให้มันแข็งซะอืมมันแข็งมันแข็งกองแค่นี้เนาะ
แสนหนึ่ง
กองละแสนบ่
มาเฮ็ดปะ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเพิ่มเฮ็ดเพิ่ม
อืมเฮ็ดผึ้งเฮ็ดดิน
โอ้ย
นี่
จานเท่าไหร จานละเซนละสามขีด จานละแสน
จานละแสน
แม่นสามขีดสามขีดลูกก็ใจ
อืมแมงขนูนอืมเอาแล้วแหละ
กินได้ไหม
หลายได้เลย
เฮ็ดสามขีดสามขีดนะ หายเลยบัดนี้
เอาให้นะ
สองอันบ่ แยกถุงเลย
ให้กัน ให้กันจ่ายเด้อจ่ายให้กันนำเด้อในกันจะไปแลกเงินมาคืนได้แล้ว
ไม่เท่า
มันยังไงก็ได้กลายนี่ซ้ำไง
อันนั้นแค่เรามาก่อนหมู่สองชั่วโมงแล้ว
ทางนี้กับมึงนี่แม่นบ่อืม
มันจับอันนี้แล้วมันไปจับอันนั้นนำ
เออเฮ้ย
โลแปดสิบนี่นะ
เฮ้ยเห็ดไข่บ่เอาบ่ล่ะกลับมาก่อนบ่เห็ดเพาะ
โลสี่แสน
ปลาเตอพอผายบ่
ตอนหนึ่ง
เออพ่อนางโลสี่แสนอืมเห็ดผึ่งเห็ดตับเต่าอืม
เฮ็ดถึงค่ะ
เห็ดผึ่งเห็ดเห็ดติดเต่าตับเต่าว่าจะนี่บ่
แต่นั้นมีแต่
ฮะฮะ
ต้นมะพร้าวค่ะ
ไอ้นุ่นอุ้มบ่
พี่ไปไปนะ
มันเป็นผู้หิ้วของ เห็ดเฟือง อืม โอเคสามีเนี่ยเจลาปลาลุงไปก่อนเด้อสบายคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีเด้อเฮ็ดปวกเราบ่มี